สวัสดีค่ะท่านผู้ชม จ้าเอ๋
สวัสดีครับ
น้องมานา ออกล่าออกล่า
ขอเฮ็ดบอนให้อย่างดี
โอ้ยฝนตกนะเนาะตากผ้าเต็มเฮือน
ในวันนะ เอาอีกแล้วครับคำชักผานี่ยำใดของกัน
เอาแม่บ้านไม่มีหยังมันก็มีแต่แนวนี้แหละเนาะพี่น้องซักผ้าไปหนามาล้างก็ห่วง
เออ
เออเห็นแดดอยู่ดีๆบัดมาออกมาพอขึ้นจากมืดครึ้มอีกแล้วบัดนี้
สมแล้ว
นะเอ้ยนะเอ้ย
แดงแล้ว
เติมน้ำมันก่อน โทษนะพี่น้อง
กา มันหยุดกามื่อนี้เพิ่นเลี้ยนเต็มอาทิตย์เลยเนาะ กะพาเพิ่นไปมีความสุขหาเรียนเล่นน้ำแบบ เป็น
แถวๆนี่แหละ
แถวๆนี้นะพี่น้อง
มาน้อย พอคนก็ได้
สวัสดีครับ อ่าพี่น้อง วันนี้เป็นวันเสาร์แหล่งท่องเที่ยวแต่ละที่ก็น่าจะรถเยอะนะแม่เนาะ
ใช่
เราก็จะไปตามกระเยิมเราสามพ่อแม่ลูก
เจ้าเลยเจ้าเป็นยังหมักเอาผ่าแพร่ของหัวของคอเนาะเห็ดเป็น
รู้ไหมผ้าแพร่ของข้อนี่มัน
เป็นบ้าเป็นบอไปแล
หนึ่ง
้ว
เหตุผลนี่คือว่า มันแก้ปวดข้อความรู้สึกของเบาเพชรแล้วก็คอยเอาน้ำใส่น้ำในพี่น้องเอาน้ำใส่ผ้าแพร่จังหน่อยพอชุ่มๆแล้วมาใส่ข้อแล้วมันมาถือแอร์แห้งเย็นมีแห้ง อ่านี่แหละเหตุผลพี่น้องเลย
มันข่อยนะมันเข้มคัดข่อย
อืม
ข่อยคาดแล้วก็เอานี่ไปคล้องทางนี้บอย มันมันดึงคอข่อยไปเนาะข่อยมาเกาะทาง
เออแล้วก็เอาผ้าแดงมามากันอันนี้น้ำอีกเด้ ไปใส่ <laughs> ฮอดเด้อมานะ
มามาลูก ล็อกรถให้เรียบร้อย
โอ้ยเปิด
ปลอดภัยไว้ก่อน
เปิดไม่ได้หรอก
หน้าแดดนะ
ล็อกไปเรียบร้อย
เดี๋ยวแดดเดี๋ยวหนาวพี่น้อง
สบายพี่น้องสามคนแม่ลูกเนาะ
โอ้ แดดออกแล้วเมื่อกี้ในมืดครึ้มเลย อืม
ทำทาก็ยังว่านั่นดิมัน ก็ยังว่าฝนเดียว
แม่ อืม
อันนี้มันแดดแล้ว ไปเติมน้ำมันปั๊มเนี่ยเนาะ
เออไปขับรถมาเถอะอยากโดบอยากโดบ
โอเค อ่าอยากโดบไปแล้ว
อืม มันง่วงแล้วนะถ้าขึ้นรถ
<laughs>
เป็นหายังกระโม
น่าจะพาไปเล่นหาดสวนแก้วไปไหม
ที่ไหน
กาฬสินธุ์
กิโล
ถ้ากลับมาไม่ได้เราก็นอนอยู่โน่นเลย ก็ร้อยฮะ
บ้าไม่นอนนะ
ร้อย
ฉันซักผ้าเต็มบ้าน
ร้อยห้าสิบโล
ร้อยห้าสิบโล
ก็ตรงสะพานเทพสุดาที่เราไปแหละแต่มันอยู่คนละทาง
ไม่เอาอ่ะ
สวยนะเขาไปแคมปิ้งกันไปปิกนิกกัน
ไม่ไป ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามา
ที่มุกดาหารก็มี บ้านอุ่นไอดินโฮมสเตย์
วันเดินในดินก็ไปมาแล้ว
เออแล้วก็อุทยาน อุทยานดอกบัวแล้วนะสระดอกบัวเนาะ ที่ว่าน่าจะไปเล่น
เออยังไม่ได้ไปหน้าฝนช่วงนี้
อืม
คนแนะนำบอกหน้าฝนไม่ต้องมาดอก
แล้วก็ ห้วยสิงห์นี่แหละ อ่างเก็บน้ำห้วยสิงห์อ่างเก็บน้ำห้วยขี้เหล็ก รถมุกดาหารกับมีหม่องแล้วก็ริมโขงสะพานมิตรภาพไทยลาว
เออหรือห้าสิไปนี่ ดอกบัวนี่ก็ได้จ้ะ มันจังใกล้แน่
แต่ดอกบัวแล้วมันเสียค่านั้นเข้าไปนะ
เอาเสียกับคนละเท่าไรเอง คนละสามสิบบาทหนึ่ง
เออเมื่อนั้นไปเห็นแต่ป้ายว่าได้พาพี่น้องเขาเบิ่งเนาะ
อือฮะ
ไปก็ไปที่ไหนเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน
เอาเติมมันก่อนถ้างั้นอะเราไปดูวิวทิวทัศน์จะซื้อแรงเขาก็มา
โอเค
เออ ตาเอโอ้โหเลือกที่นั่งเลยนะเราโอ้โหโอ้โห <laughs> อะช่วยจังเลยป้า ด อะช่วยจังเลยเห็นนะเห็นนะเห็นนะเห็นนั่ง
มานั่งพี่มันยังเย็นนะ
เออนั่งนั่งสักก็นั่งลูกเออ มีแอร์อยู่ได้เหรอหูนะ ไอ้ดื้อ
นี่อยู่แต่ว่า ลูกมันเปิดบ่เปลี่ยนไงเนี่ยเนาะ
อันเด็กก็เปิดเนี่ยเป็นหูอยู่นะ
เจ้าเปิดให้ลูก
เออเพราะมองเพิ่นมักนั่งนะ มาพี่แล้วลูกมา มาละเออมานั่งนะแม่ไป อืม มานั่งเล่นน้ำกันเฮา อืมเอ้ย อืม เอายังได้นอนเอา งั้นมาขึ้นมาเออยังขึ้นมาโอ้แม่แม่เป่าให้ซะมึงมานาเล่นไม่เนาะ อืม มานั่งน้ำลูกข่อย นั่งข้างหน้าเลย ไม่ได้อยู่น้ำลูก เอ้ย สบายจังเลย ไม่เมื่อยด้วยอยากนอนก็นอน ปิดเทอมนี่ มานาปิดเทอมนี่หาหาวิธีเลย หาหลอดแล้วนะพี่น้อง ถามพ่อแม่ลูกเรา ไปใส่แล้วหาเงินนำเติมน้ำมันรถแล้วก็ไปแล้ว ความสุขเล็กๆน้อยๆไปใส่ก็ไป สามพ่อแม่ลูก
มันสะดวกสบายไหมพี่น้องกันมาหน้าปิดเทอมแล้วเนี่ยเนาะ
สวยจังเลย อืมแล้วแม่ทำให้มาแม่ทำให้ แต่นี่ไงก็เอาเลย ไปร้องทำไมแข่ง เฮ็ดอะไรให้แม่เฮ็ดอะไร ให้แม่ก็ให้ จับจับยีลาจับแม่ก็ให้ หันตัวนี้ขึ้นมาสิลูกนี่แม่เจเนี่ยเอาเลย ก็เอาไปนี่ก็เอา ก็เออ
ไร้สาระ
นั่นแหละนี่ นี่นี่ถ่ายคลิปไปเลย อ่า
ไร้สาระ
เครื่องบินได้ไหน
อันแนวเข้มแข็งกับเข้มแข็ง อันนี้ที่จอกหลอกไม่ยอม
อืม
แล้วก็โดนฝังหัวละมัน
จงใส่อยากชุดปลาเมื่อละหัน ตกปลา
ไปเส้นดอนตาลใช่ไหมจ๊ะ
ดอนตาล ไปพี่น้อง
อัปเดตนำทางไปเลยพี่น้อง ไม่ได้สวยงามน้ำมนต์อะไร
นี่ยังไง
นครพนมมุกดอนตาล
เลี้ยวขวาดอนตาลท่านผู้ชมเอ่ย ไปดอนตาลกัน
ไม่ไปดอนมะพร้าว
ดอนได้ก็ไปเบิด ข่อยแล้วมีแต่จามพี่น้องเอ้ยจักผู้ใดมาเว้าพื้นเว้าขวัญข่อย โพดโพหมกโมหมกแตง อือ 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 ติดไฟแดง เอ้ยหายเอากระถ่ายคนสวยน่ะ หอมนะหอมนะ โอ้ยหอมก็ได้ มาพี่น้องมาหอดแล้วมาหอดแล้ว วันนี้เราจะเข้าไปให้ได้นะ พอวันนี้ตอนกลางวัน
ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองครึ่ง
และนี่คือทางเข้านะคะ
อ่านี่ก็อยู่จังหวัดมุกดาหาร
ด่า ด่านเก็บค่าบริการเด้อพี่น้องเสียค่าบริการ
เราก็เพิ่งเคยเข้าครั้งแรกเหมือนกันแต่วันนั้นเรามาเราแค่มาดูเฉยๆเนาะ
อืม
แต่วันนี้เราจะเข้าไปเลยพี่น้อง
วันนั้นเรามามืดแล้วห้าโมงแล้วจ้า ห้ามนำเครื่องดื่มและแอลกอฮอล์นะคะ
โอเค
จุดรับรถจุดรับฝาก
บอกเจ้าหน้าที่เพราะเราจะแถวรอบกันพี่น้องรอเย่แล้วมา เปิดให้ เย่ทหาร เราเป็นทหารดูแลอยู่นี่เนาะ อ่าแล้วเราถ่ายรูปพร้อมเลยรูปรถเพราะว่า เพื่อความปลอดภัยเพื่ออะไรก็ว่าไป อ่ะเดี๋ยวเราเดินมาคุยกันคุยกับเราก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรนี่ครับ
มาเที่ยวค่ะเขาเปิดให้เที่ยวไหมคะวันนี้
เปิดทุกวันแต่ก็ต้องเสียค่าบริการ
ได้ค่ะได้
อ๋อครับ
มาจากคน
มาครับลูกสามคนครับ
สามคน ตัวเล็กหลับ
ลูกนอนหลับ
ค่ะ
บ่มีจางจากมีหยังมานำเนาะ
บอมีค่ะบอมีค่ะ
บอกงี้ครับ
เดี๋ยวเอารถไปจอด
นี่เหี้ยแล้วพี่น้อง
ลงมาชำระแล้วค่ะเด้อ
ได้ค่ะจอดตรงนี้เนาะ
ครับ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  ไปไปโอเคครับ
ค่ะค่ะค่ะ
นี่พี่น้อง ชื่อของเขาก็ อุทยานแห่งชาติ ภูสะดอกบัวนะพี่น้องนะ สำนักงานอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สุดยอดมาเที่ยวได้พี่น้อง
ไปพี่น้อง
Welcome to ภูสะดอกบัว
ชู อือฮึอ่านเป็นด้วยเหรอ
ใช่อันนี้คือเอ้า
ไปพี่น้อง
สั่งมานะครับพ่อขี่เดาได้ยุ
เดี๋ยวของเขาว่าปริญญาแปดปีเนาะ
อันนี้มันเป็นจุดเช็คอินไง
อืม
Welcome to ก็คือยินดีต้อนรับ ภูสะดอกบัว
เอาไอ้คนคาดเข็มขัดกันด้วยคนละนายพี่น้อง ไปพี่น้อง
ขอต้อนรับสู่เจ็ดยอดภูสูงอ่างน้ำสวยโอ้
แล้วบอกให้เลี้ยวซ้ายไปตามเส้นเลยเด้อ
เลี้ยวซ้ายตลอดใช่ไหม
แม่น เลี้ยวซ้ายตลอดจ้า
อ๋อนี่เขามาเข้าค่ายลูกเสือของเด็กน้อยลูกเสือด้วยนะ
เลี้ยวซ้าย
โอเคครับ
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
อ๋อคือเขาบังคับให้ไปเส้นนี้เลย
แมนนี่ไง
อันนั้นน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เขานะ
ใช่
เจ้าหน้าที่ทำงาน
เจ้าน่ะเบิ่งทางที่จะว่าดูเจ้าน่ะพาเขาลงคลอง มันต้องมาหาเที่ยวมองสงบสงบพี่น้อง
โอ้มันร่มรื่นดี แอน ถ้าจะนอนก็นอนได้พรุ่งนี้เช้าออกกี่โมงหรือแล้วแต่
อ่า ก็ก็แล้วแต่ เพราะว่าเราเข้ามาจะอยู่สามวันก็ได้ไม่ออกไปก็เสียเท่าเดิม
เนาะ อันนี้นอนนอนนอนก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามีหมอมีอะไรอยู่ในนี่ครบหมดถ้าเกิดใครป่วยใครเป็นอะไร
แม่ เดี๋ยวอ่านมังกรไป
เออ
เดี๋ยวตรงไป
นอนได้ บ้านพักภูหอมมีบ้านพักด้วยเหรอ
เออนี่นี่นี่
ลานกลางเต็นท์นี่ตรงไป
นี่ไงนี่ไงเลี้ยวซ้ายตรงไป
เออ
เออเนี่ยโอ้มันเป็นลานการเต้น
อ๋อ
อ๋อมันเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่
อ๋อ
มีจุดให้แบบนี้
พี่น้องนี่เป็นเขาจะมีห้องพักให้ด้วย
ใช่ โอ้รถตู้เลี้ยงคันนี้ไหมคือคักแต่ว่า
อ๋อเอารถตู้ลงไปตรงนั้นก็ได้
เออรถตู้เลี้ยงคันนี้ไหมจะไปดัดแปลงที่รถบัสดีนะ
อืมสวยสำหรับแคมปิ้ง
แล้วรถเอาลงไปเขาลงทางไหนอ่ะ
สำหรับกางเต็นท์เลย
อืม
เขาบ่ได้เอารถลงไปเด้อ
เนาะให้ย่างไปเนาะ
แมนเจ้าต้องจอด
อ๋อ
อืม ห้ามห้ามเดินลัดข้างสนามนะ
เออ
อ่านป้ายด้วยนะ
นี่นี่บ้านพักหมดเลย
นี่นี่
โอ้สุดยอดนะพี่น้องเราไม่รู้จักเรามาครั้งแรกแล้วเราขี่รถมาดูก่อน
อ่า
บ้านริมธาราแล้วเราถอยกลับไป
มันเป็นอ่างบอก
นี่เป็นสระน้ำมันสวยมากแล้วค่อยไปดูพี่น้องเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน
อ่าบัดนี้ เอารถข้ามมาฝั่งนี้ทุกคน ก็บ่ค่อยบ่มีนักท่องเที่ยวเด้อพี่น้องเพราะว่าแล้วว่า ช่วงนี้มันหน้าฝน หน้าฝนส่วนมากเขาสิเขาจะไปเที่ยวภูหมูกันภูหมูที่ข่อยไปมาแล้วภูหมูนะพี่น้อง อืม ขึ้นมาเลยค่ะ สปีดเลยนี่จอดตรงนี้ จอดตรงนี้ อ่า นั่นแหละ เอ้ย แม่นแล้ว <laughs> แม่นแล้วเข้าใจข่อยยากยากพี่น้องเบาเพชรนี่เขาบอกแล้วเอาหัวเขานี่เลย เขาสิเอาดาเขา อืม อืม วิวทิวทัศน์อันนี้ สงบเสงี่ยมดีโอ้มาปิกนิกอยู่เจ้าเลยเด้อพี่น้อง เสียค่าปิกนิกไป ค่าเจ็ดเจ็ดสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาท อืม พอละมั้ง พอเดี๋ยวมันชน พอค่ะเออ เนี่ย โอ้ยมันเย็นพร้อมอากาศดี อ่า เออ พอแล้ว สวยสวย หาเลาะเบิ่งกันนะ อืม ไปพี่น้อง จะนำข่อย หาเบิ่งทิวทิวทัศน์ โอ้ยคนมักบรรยากาศ ชอบบรรยากาศจังเลย ชอบบรรยากาศในการไม่ร่ำไม่ไร <laughs> ตักลองถือหรือเปล่า โอ้ยขอมาถ่ายเซลฟี่ให้แน่เด้อมาถ่ายเซลฟี่ให้แน่แถวนี้ มีเห็ดให้เก็บปะเนาะ <laughs> สถานที่ท่องเที่ยวเขาห้ามเก็บเห็ดนะคะ สงบดีนะพี่น้องเนาะ แต่คือบ่เห็นมีดอกบัวเนาะพี่น้อง ปะนั่นว่าดอกบัวพะนะอุทยานดอกบัวว่าซั่นมาปะบ่มีดอกบัว ใส่ดีๆก่อน ที่ท้อ สวยจังเลย สวยสวย พี่น้อง สงบเสงี่ยมดีจังเลย เหมาะกับการทำคลิปแคมปิ้ง กางเต็นท์นอนเด้อพี่น้อง จังพ่อแล้วเขาให้กางเต็นท์นอนเนาะ มายามแรงเขาก็มีโซลาร์เซลล์มีไฟให้ ไอ้เพชร นี่เบ้อเขาจะมากางเต็นท์นอนนะ แม่นบ่ เนี่ยนี่หมองกางเต็นท์นอนเลยนี่ เจ้านี่ อึ๊บ จอดตรงนั้นก็ได้แล้วแต่ ไปพี่น้อง มันไปเบิ่งบ่าวเพชร ตรงนั้นก็ว่าโหมันสบจอดหันแหล้วนั่นนี่มันอยู่ป่าอะไรยุง อืม โอ้ยผ่าแพร
บ่ ลงพุ่งเด้มัดพุ่ง
อืม
<laughs> คักอยู่เลยเนาะ มันต้องมามาเฮ็ดแคมปิ้งมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอยู่นี่คือสิคัก
แม่นกางเต็นท์นอน
เออเฮ็ดแนวกินนี่คือสิคักไง
บ่มีดอกบัว
เอาซื้อมันซื้อ
บอก
อืม
อ้าวขอเป็นว่ามี
ร้านกลางเต็นท์ก็อยู่ตรงนั้น
จะมีร้าน มีร้านเครื่องดื่มเด้อ
อันว่าเพิ่นเข้าใจว่าสิมีดอกบัว <laughs> หนังมัน
เดี๋ยวใส่ข้ามาดอกบัวมัดเนาะ
เออ นี่มันต้องมีโดรนมาบินแม่เลย มีโดรนมาบินนี่พี่น้องโอ้คือคัก อืม ไป โอ้แดดมากแล้วคน
เขามีน้ำให้ล้างจานด้วย
เออมาดูมาดูพาพี่น้องไปดู
นี่ไง
อืม เวลาเขาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ พี่น้องเบิ่ง
จุดล้างจานเนี่ย อืม
เออคักแต่ว่า
ใช้ทุกหยด
ทรัพยากรน้ำไม่มีวันหมดอ๋อน้ำมีวันหมด ใช้ทุกหยดอย่างรู้คุณค่านะ
อย่าลืมปิดน้ำทุกครั้งหลังจากใช้เสร็จ
ไหนลองทดลองดูสิ เดี๋ยวก่อน เออโอเค
อืมเห็ดกับข้าวกับน้ำ
เคยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสบาย อันนี้ก็เป็นปลา
ผักและห้องน้ำอยู่ไซบัด
ของน้ำก็ ก็
แต่ว่าเขามีบ้านพักให้ให้อยู่นั่นเด้อซุ่มแบบว่า
เออ ต้องถามเข้าเจ้าอยู่
แบบว่าซุ่มได้พี่มาแล้วเขาบ่มีบ่มีเต็นท์ให้กลางว่าสัตว์ซะ
อืม
พี่น้อง
นี่แหละพี่น้อง มาวันนี้ฮอดแล้วเด้ปัน ผู้สาดอกบัวนะ ดูข่อยมันอยู่ในรถ
เขาไปเที่ยวภูหมูกันมาวะ
ผู้มู
ส่วนมากเขาจะไปภูหมูภูหมูที่เขาไปอะเด้
เออ
เออนี่คงทำสร้อยเขาดิ
เออ มันไกลกันมาจากนี้ไปเนี่ย คนละเส้นทางเลยเนาะ
แล้วเขาจะทำงานเสร็จแล้วก็พา
อาจจะไม่เห็นอย่างอื่นมาหาล่าคลิปเจ้าเด้อนี่ หืม
พี่น้องคอยเห็นเห็ด
หืมเห็ดเอียงเนี่ย
น้องเขาเด็กเหียซับ
อืม
เห็ดขมนี่เด้
เออเห็ดขมพี่น้อง โอ้เห็ดขม
นี่
มีเสยเนาะ
พี่หลานนี่นี่เห็นบอกเห็ดคุณยุกยี่ดิ
ไหน โอ้
นี่เลยนี่เก็บเอาหมดเลย
เออ ใครก็ปล่อยมันเน่าเนาะ
มีอยู่แค่นี้
อืม ในเห็ดขมพร้อมมาเนี่ยพี่น้อง
จะได้
อันนี้
นี่เลย
เอาหาเบิ่งดีๆทำไมแม่
มันมีสำนีหรือมั้ง แสดงว่ามันเรือจากเขาเอา
เออ
เฮ็ดไอ้ถ้ามันหนอนบอกแบบนี้ดอก
แสดงว่าข้าเจ้าเจ้าหน้าที่มันงานได้นี่เนาะ จะได้ก็เก็บเอาชาวบ้านเฮานะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะแม่เนาะ
เอาไปให้ยังไง
เอา
ปลูกคือเก่าบ่
<laughs>
มันมีสำนี
อืม
เคลียร์มันมากระลุดพี่น้อง
เออ
โอเคค่ะลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย